เนี่ยครับ ทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ในวัดบ้านท่อแล้วนะฮะที่เขาจะจัด กิจกรรมลอยกระทงนะฮะ ถ้าพอถึงวันงานอ่ะเขาน่าจะแบบไม่ให้จอดรถได้แล้วนะ ข้างในตรงนี้นะฮะ น่าจะจอดรถไม่ได้แล้วนะฮะ นี่นะครับมีการประดับประดา โคมขาวดำอะไรต่างๆนะฮะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโคมยี่เป็งนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู อ่าเป็นโคมยี่เป็ง ด้านนี้เป็น เป็นอ่าที่ทำบุญกราบไหว้อะไรต่างๆนะฮะ มีการ ประดับประดาเรือ นะครับแล้วก็มีกระทงยักษ์นะฮะทุกคน นี่นะฮะนี่คือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในวัดบ้านท่อ ทุกคนครับทำไมเขาใช้เรือผมไม่เข้าใจ ทำไมเขาใช้เรือเขาใช้เรือแทนกระทงเหรอ อ่าพอดีผมไม่ใช่คนเหนือผมก็เลย ไม่รู้แบบธรรมเนียมประเพณีว่าเขาปล่อยเรือได้เหรอฮะเพราะว่าเขาทำเรือ เรือจำลองอ่ะ เนี่ยเขาทำเรือจำลอง อืม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมถามคุณป้า ป้าครับ ป้าครับ เขาทำเรือทำไมเหรอฮะ
เจ้าทำเรือใหม่เจ้า
เรือแล้วเอาไปปล่อยเหรอ
เรือนี่เปิ้นน่าจะมาปล่อยเจ้าถ้าเปิ้นปล่อยของหลวงนะเรือสำเภาอ่ะ
เขาเขาทำแทนกระทงเหรอหรือว่าไง
เจ้าก็จะมีลอยกระทงวันที่เจ็ดเจ้า
อ๋อ วันที่เจ็ด
เจ้าของบ้านพ่อนี่ของว่าบ้านพ่อนี่วันที่เจ็ดเจ้า
อ๋อของวัดบ้านท่อวันที่เจ็ด
เจ้า
ครับ ผมนึกว่าเขาทำแทนแทนกระทง ทำเรือแทนกระทงเอาเรือไปปล่อย อ๋อ เดี๋ยวเราเขาทำทำเรือแทนกระทงนะทุกคน
ลงก็จะได้เหนียวเรียนถึงส่วนเจ้า
อ๋อครับ เขาทำเรือแทนกระทงอ่ะทุกคน อืมผม ก็เพิ่งรู้นะฮะ อ๋อ ครับ <laughs> นี่นะฮะ ก็ ข้างหลังเป็นพระอุโบสถนะครับ อืม นี่นะครับเปิดไฟแล้ว นะฮะ เปิดไฟแล้วสวยเลยนะครับ เป็น จุด ที่ เขามีการทำบุญแล้วก็จะจัดงานข้างใน นะฮะ นี่นะครับ หลวงพี่ครับ คือเขาจะลอยกระทงวันไหนนะ
หมายถึงกระทงที่ชาวบ้านทำ
ลอย จัดจัดที่เนี่ยครับ จัดที่เนี่ยครับ
จะมีกระทงของของชาวบ้านที่เป็นเขาเรียก กระทงไม้ไผ่อะนะ วันที่สิบวันสุดท้าย
อ๋อ แล้วแล้วแล้วทางเหนือเขาทำทำ เรือแทนกระทงเหรอครับ อ๋อ ผมว่าแบบเขาจะทำกระทงยักษ์เหมือนทางภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับใช่ใช่แต่นี่เขาทำเรือปล่อยเลย
อ่า อ่าเป็นใช่นี่แค่แหละใช่ครับทำเรือ
อ๋อ
เป็นเป็นคล้ายๆเรือสำเภาสำเภาไง
อ๋อครับ
เรือสำเภา เรือ
<laughs> ขอบคุณครับ อ่า คือสถานที่สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับถ้ามาวัดนี้แต่ไม่รู้ว่าวันงานเนี่ย เขาจะอ่า ให้จอดหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับร่วมสืบสาน งาน อ่า งานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ประเพณียี่เป็งนะครับ เหมือนตรงนี้อ๋อก็จะลอยตรงนี้ได้อะทุกคน เขาจำลองให้ลอยตรงนี้ได้ จำลองอ๋อที่ทำบุญก็ทำไปนะครับ ที่ทำบุญก็ทำไป นะฮะ นี่นะครับตอนกลางคืน นะฮะ แล้วก็จะมีจุดทำบุญทางด้านนั้นนะครับจุดทำบุญแล้วก็ ถ้าใครทำบุญแล้วก็ทำบุญตรงนั้นแล้วก็สามารถ เอามาปล่อยเอากระทงมาปล่อยตรงนี้ได้นะฮะ สวยจังเลยเทียน <laughs> มันหนักไปเหรอฮะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะมันแตก
อ๋อครับ
พอดีเอาแต่เทียนแล้วทีนี้มันจมน้ำ เลยต้องหาไอ้แผ่นพลาสติกมารอง
อ๋อ ครับผม
มันจะได้ลอยน้ำได้
นี่นะก็คือบรรยากาศภายในวัดบ้านท่อนะทุกคน บรรยากาศภายในวัดบ้านท่อมาอัปเดตให้อัปเดตให้เห็นกันนะครับว่าเขา ตอนนี้งานก็ เอ่อ น่าน่าจะแบบ พร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะครับทุกคน น่าจะพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ อืมนะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับถ้าใครอยากจะมาร่วมงานนะครับก็เชิญมาได้นะครับ ตลาด วัดบ้านท่อนะฮะ